ได้อยู่นะแก โอ้โห66 บาทเพื่อน66 บาทนะคะ โอ้โห มาหมุนต่อ จะได้เข้าฟรีเกมง่ายหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะ อุ๊ย ดอกกล้วยไม้นะคะ อะไรเขาเรียกว่าดอกอะไรเขียวๆ ดอกใบบัวบกไง ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้จะมารีวิวเกม Butterfly Blossom หรือเกมดอกซากุระผีเสื้อนะคะ เป็นเกมของค่าย PG Slot เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาลองเล่นให้ดูว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้เอาทุนหลัก10มาลองเล่นนะ ก็ จะเป็นยังไงต้องมาติดตามดูนะคะ ก็ใครอยากจะมาลองเล่นแบบเรานะ ก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกัน ได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลย ขอแค่มารีวิวให้ดู เด็กอายุต่ำกว่า 18 นะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่แนะนำให้ทำตามนะคะ ก็ใครอยากจะเอาสูตรจาวิทไปใช้ อยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรม สูตรจาวิทเนี่ยเป็นสูตรจากต่างประเทศ สูตรแฮกสล็อตโดยเฉพาะนะคะ แต่ก็ เป็นแค่สูตรเพียงแนวทางในการนำเล่นเท่านั้นนะคะเพื่อนๆไม่ได้แบบสูตรแฮกแบบจริงจังได้อย่างเดียวไม่ใช่ มันก็ต้องมีได้มีเสียบ้างเพื่อนๆจ๋า โอเคมา เดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมนะคะ หวังว่าจะรอดเด้อ ไปกันเลย โอเคเพื่อนเข้ามาในเกมแล้วก็คงจะเห็นทุนของเราแล้วนะคะ ทุน 50 บาท โอ้โห โหดไปไหมเราเนี่ย ก็มันมีแค่นี้อ่ะ จะเอาแค่ไหนเนาะ เกมนี้นะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทนะคะ สูงสุดถึง 2,000 บาท โอเคมาเดี๋ยวเราจะเล่น bet 3 บาทพอนะคะ ถ้าแตกดีก็จะปรับ bet ขึ้นนะคะ มาดูที่ 3 ขีดนะคะ เพื่อดูตารางการจ่ายเงินรางวัล เกมนี้จะมีสัญลักษณ์ free spin หรือ scatter นั่นเอง จะมีตัว Y 3 แบบนะคะ จะมี Y แบบหนอนผีเสื้อ Y แบบดักแด้ Y แบบผีเสื้อ อ่ะ ก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆ ตามภาพเขาจะไล่จากตัวแพงไปยันตัวถูกนะ สัญลักษณ์เกมก็จะไม่เหมือนกันนะ เกมนี้เกี่ยวกับ ดอกซากุระผีเสื้อใช่ไหมก็จะมีแต่ดอกไม้ล้วนๆเลยเพื่อนๆจ๋า จะมีตัวคูณนะคะ มีสัญลักษณ์ตัว Y ประมาณนี้นะ ฟีเจอร์หมุนฟรีหรือ scatter เนี่ย scatter เนี่ย3ตัวเข้า free game ไม่มีซื้อ free spin นะคะ ลายเดิมพันมี 20 ลายประมาณนี้เพื่อนๆ โอเคมา เดี๋ยวเราจะเริ่มหมุนรอบแรกเลยแล้วกันนะคะ ขอกินน้ำแป๊บเพื่อนๆเจ็บคอ พูดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห แต่ก็แตกอยู่นะ โอ้โห โอ้โห ดอกนี้ 45 ได้อยู่นะแก โอ้โห 66 บาทเพื่อน66 บาทนะคะ โอ้โห มาหมุนต่อ จะได้เข้าฟรีเกมง่ายหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันนะ อุ๊ย ดอกกล้วยไม้นะคะ อะไรเขาเรียกว่าดอกอะไรเขียวๆ ดอกใบบัวบกไง มีดอกบัว ดอกใบบัวบก ดอกกุหลาบอะไรประมาณนี้ ดอกทิวลิปมีไหม ไม่รู้จักพันธุ์ดอกไม้เลยนะอีฉันเนี่ย รอบนี้ได้มา 95 บาทจ้า อ่ะ 96เหรอ นึกว่า 95 ตาก็เริ่มจะบอดแล้วเนี่ย โอเค มาเดี๋ยวเราจะปรับ bet 5 บาทแล้วกัน เริ่มไล่ bet แล้ว อุ๊ย ไล่ bet คือจะเข้า free game เลยเหรอ อุ๊ย ได้อยู่นะ เข้า free game เรียบร้อยเพื่อนได้ 8 หมุนฟรีนะคะ มา 8 การหมุนฟรี แต่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาแล้วมันจะแตกดีหรือเปล่าเท่านั้นเอง เฮ้ย มันก็ได้อยู่นะแก โอ้โห ก็กลายเป็นผีเสื้อเลยสิคะ รออะไรล่ะ ได้เพิ่มตัวคูณด้วยอะ ถ้าได้วายเป็นผีเสื้อแล้วมาเพิ่มตัวคูณ ตัวคูณสุดท้ายจะได้เพิ่มทีละ 5 นะคะ ถือว่าดีนะ เกมนี้ถือว่าได้การแบบจ่ายตังค์อะ จ่ายตังค์อะ มันดีนะแบบนี้ แต่ไม่รู้มันจะแตกโหดหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะเกลือๆหน่อยนะ โอ้โห สปินสุดท้ายแล้ว อุ๊ย ฟรีในฟรีหรอ โอ้โห ได้ฟรีในฟรีอีกเพื่อนๆจ๋า โอ้โห จบเดียวอีก 8 หมุนฟรี โอ้โห สุดจริงอะไรจริง โอ้โห ก็ได้อยู่นะ โอ้โห ถ้าสมมติเราได้ scatter หรือ free game อยู่ในรอบข้างในฟรี มี 2 อัน เราก็ได้เพิ่มเป็น 3 นะ ได้การหมุนฟรีเพิ่มอีก 3 นะ มันก็ไม่ได้ ถ้าได้อันเดียวคงไม่ได้อะ มันก็พอแตกดีอยู่นะเพื่อนๆ 316 บาทระดับ super mega นะคะ ถือว่าทุน 50 ของเรา ชนะเลิศนะคะ แตกดีนะคะ ต้องลองเพื่อนๆ ทุน 50 ทุน 100 ทุน 200 เล่นได้หมดนะคะ ขอแค่แตกหนักๆก็พอแล้ว โอ้โห ดอกนี้ 60 ดอกนี้ 20 143 มาอีก 4 รอบสุดท้าย 4 รอบสุดท้ายจะเป็นยังไงเนาะนี่ โอ้โห 3 บาท โอ้โห ได้หมุนฟรีอีก 3 เฮ้ย ได้อยู่นะ อุ๊ย เฮ้ย ได้บ่อยมาก ชอบอะเกมนี้ โอ้โห สุดจริงอะไรจริงอีกแล้ว โอ้โห ตอนนี้คูณอยู่ที่45นะคะ หมุนฟรีอีก3โอ้โห อย่า ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยใครอยากจะมาลองก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะเกมนี้อยู่ในค่ายของ PG Slot ด้วยพี่น้อง โอ้โหอยากจะเอาสูตรจาวิไปใช้ร่วมกับเกมนี้ก็ลองสอบถามแอดมินดูได้ว่าการรับสูตรไม่ใช่รับสูตรรับยังไงนะคะ โอเคน่าจะเป็นสปินสุดท้ายแล้วนะคะเพื่อน มาก็ได้กำไรไม่เยอะหรอก22หมุนฟรี ได้มา669บาทจุด50สตางค์นะคะ ก็ได้เยอะอยู่นะทุน50บาทได้กำไร800กว่าบาทเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าใครอยากจะมาลองเกมดอกซากุระผีเสื้อในค่ายของ PG ก็มาลองดูได้เพื่อนจ๋าเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาเหมือนเดิมสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีจ้า